รอบนี้มาช้ามากนะครับ เพราะว่า ผมเองค่อนข้างจะ ยุ่งแล้วก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ นะฮะ ก็ กลับมาปิดอีเวนต์นะครับ คงไม่ได้รีวิวนะฮะ ก็เปิดเข้ามาก็เห็นเลยนะครับว่าพร้อมแลกนะครับ อ่ะดีทำให้ดูก่อนนะครับ อีเวนต์นี้ก็เป็นอีเวนต์ฮารุนะชุดว่ายน้ำนะครับ เงื่อนไขก็เอาแบบสั้นๆเลยนะ ก็คือให้สะสมการ์ด A บวกหมวกฟางนะครับ ก็วิธีจะได้ A หมวกบวกฟางเนี่ยมันก็มี หลายวิธีนะครับ ก่อนหน้านี้ จี เอ็ม ก็เพิ่งแจก A หมวกบวกฟางไปใบหนึ่งนะครับ ปกติแล้วเราจะต้องใช้การ รวมการ์ดแบบ fix card นะครับ ซึ่งการ์ดที่ต้องใช้ก็คือการ์ด บัตรเข้าสวนน้ำ A บวกนะครับ ก็จะได้จากการสุ่มแพ็คพรีเมียม ซะส่วนใหญ่นะครับ หรือว่าอัปเกรดการ์ดให้เต็มแล้วก็ลุ้นแพ็คการ์ดมาเปิดนะครับ ผมมีเนี่ยบัตรเข้าสวนน้ำเพียบเลย ทองไม่พอนะครับ นี่ก็มีห้าใบแล้วนะครับ เนี่ย บัตรเข้าสวนน้ำ A บวก แล้วก็ไปรวมกับการ์ด A บวกนะครับหรือใช้บัตรเข้าสวนน้ำ A ไปรวมก็ได้ ก็จะ ได้ A หมวกฟางนะครับ แต่ถ้าได้ตัวละครบางตัวจะได้เป็น A บวกหมวกฟางเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมรวมให้ดูนะ ทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมเสร็จปั๊บ ก็จะสุ่มการ์ดออกมานะฮะ หนึ่งในห้าใบนะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับดาร์กมิไคล่านะ เมื่อรวมเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะได้การ์ด A บวกหมวกฟางมานะครับเนี่ย ครับ พอได้มาแล้วเราก็เอาไปแลกนะครับ สามารถจะแลกออกมาได้เลยนะฮะ อีเวนต์นี้ก็ ยังไม่หมดนะครับ หมดวันที่แปดนะครับ แต่ผมรีบทำก่อนที่ อีเวนต์มันจะ ขึ้นอีเวนต์ใหม่นะ อันนี้ก็ได้มาหกใบนะครับ ก็แลกเลย นะครับ แลกเสร็จก็จะไปอยู่ใน คลังนะครับ เปิดออกมานะครับ ก็ไปแลกนะ ซึ่งการนี้ก็ยังสามารถที่จะแลกได้จนถึง วันที่แปดนะครับ ยังมีเวลา ไม่ต้อง รีบร้อนขนาดนั้นนะ เพชรผมก็ลดลงมาเยอะเลย เอาเพชรคืน นะครับ ส่วน จี้ก็จะเป็นจี้ เหมือนกล่องบินนะ นี่ผมก็ได้สองใบนะ โอ้มันให้หมวกฟางมาสองอันเลย นะครับ เนี่ยก็กลายเป็นว่า มีอันนี้สองใบ ถ้าว่างก็นั่งทำใบที่สองก็ได้นะครับถ้ามีเวลา แต่ทองผมไม่พอพอมีแค่เนี้ย ก็เลยเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะพยายามอัพให้เต็มก่อน ที่มันจะ ปิดอีเวนต์นะ ก็โอเคนะครับการ์ดที่ผมมีก็ จะเป็นการ์ดที่ นี่ผมรวมหลายอันมากนะ <laughs> มาเป็นฝูงเลย S บวกเยอะมากอะตอนนี้น่าจะมีประมาณ สี่สิบห้าสิบ ใบได้ เยอะจริงนะครับ จนแบบ แถมได้หนังสือ S มาด้วยหนังสือ S เนี่ยบางคนถามว่าเอาไว้ทำอะไรหนังสือ S ก็เอาไว้รวม free card นะครับ free card ที่อยากให้มันเป็น S บวกอย่างเช่น ซุนหงอคงเนี่ยอัพเต็มแล้วนะครับก็อัพหนังสือให้เต็มแล้วก็มารวมจะเป็นซุนหงอคง A, A บวก จบง่ายดีนะ โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรมากมาย สำหรับคราวนี้นะ มาดู skill ของการ์ดก่อน เดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ ปกติแล้วเนี่ยอันนี้ถ้าอัพเต็มนะครับก็จะเป็น เมื่อสร้างสิ่งก่อสร้างสามหลัง ก็ ถ้าอัพเต็มก็จะมีโอกาส สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะไปที่จุดเริ่มต้นนะครับ มาดู skill นะครับ skill นะครับมีโอกาส ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะป้องกันการซื้อต่อของคู่ต่อสู้นะฮะ ก็เหมือนกับโคอี้ของ ไต้เอ่อของไต้หวันแล้วก็เกาหลีนะครับ ถือว่าใช้ได้นะตอนนี้ผมเล่นตัวนี้ไปก่อน ถ้าอัพการ์ดเต็มเนี่ยก็จะได้รับ คุณสมบัติพิเศษนะ ที่เขาเรียกว่า อะไรเนี่ย เหมือนโทรโขง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีโอกาสจบเกมก็มีโอกาสได้ทอยต่อก็ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันก็ทีครับ มีน้อยครั้งมากที่ไม่ออกโอเคนะครับอีเวนต์นี้ก็ ปิดอีเวนต์กัน ง่ายๆกันอย่างนี้นะครับขอโทษที่มาช้ามาสักเกือบ หมดอีเวนต์เลยแต่อีเวนต์ยังไม่หมดนะครับจะหมดจริงๆวันที่แปด อีเวนต์ที่จะหมดจริงๆก็คืออีเวนต์รวมรวมรวมการ์ดแล้วได้การ์ดพิเศษนะ ก็จะหมดในอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับส่วนอีเวนต์สำหรับแลกการ์ดฮารุนะชุดว่ายน้ำยังมีอยู่ถึงวันที่แปดกรกฎาคม ใคร ยังได้ไม่ครบอะไรก็เตรียมเตรียมไว้ครับโอเคนะครับวันนี้ก็ มาปิดอีเวนต์ให้ดูเฉยๆนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ